สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook Admire โดยบางอ้อ Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube admirecar Channel นะคะ วันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับรถเข้าใหม่ค่ะ
ค่ะ
นี่ขอเปิดตัวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังรับชมไลฟ์สดนะคะ อยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะ ซอย 89-91 ค่ะ อยู่ตรงข้ามนะคะ เยื้องโรงพยาบาลยันฮีค่ะ จุดสังเกตง่ายๆนะคะ สถานีรถไฟฟ้าบางอ้อค่ะ โอ้โห มีคนเดี๋ยวขอให้คนดูเข้ามาเยอะนิดนึงนะคะ
วันนี้ค่ะที่เรามาช้านะคะ เพราะว่าเรารอรถคันนี้ค่ะที่บอกคุณลูกค้าไว้เมื่อวาน ว่าจะมี Vellfire เข้ามานะคะ วันนี้ได้มาแล้วเห็นกันสดๆเลยค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยค่ะว่า Vellfire เนี่ย ดูหรูหรานะคะภายในออปชันโหและยิ่งเป็นคันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
2.4 Mickey Mouse นะคะ รุ่นท็อปสุด Full Option เลย เรียกได้ว่าหรูหราแล้วก็มีความพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ท่านไหนกำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ที่นุ่มนวลขับขี่นะคะ นุ่มนวลนะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขอรบกวนบอกโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ค่าจัดโอนนะคะ ลดไปเลย 50% ค่ะ ถ้าเกิดใครจองรถภายในวันแม่นะคะ โอ้โหคุ้มค่ามากๆเลย
ค่ะก็ หมดเขตวันที่ 20 นี้นะคะ ถ้าจองภายในวันที่ 20 เนี่ย ก็รับไปเลยค่าจัดโอน 50% นะคะ
ค่ะ
ฟรีไปเลยค่ะ แล้วก็มีบริการเคลือบแก้วเต็มระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เบอร์ 087-509-7878 นะคะ ตอนนี้เข้ามาดูกันเยอะหรือยังคะ
เดี๋ยวเหรอ
อาจจะมาเย็นสักนิดนึงนะคะ หลายๆท่านบอกว่าพรุ่งนี้ปิดหรือเปล่า พรุ่งนี้วันแม่แอดไมล์เปิดให้บริการนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ 8:30 ถึง 5:30 เลย ถ้าท่านดู Vellfire คันนี้อยู่ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูแล้วก็ถ้าพร้อมจัดไฟแนนซ์เตรียมเอกสารมาได้เลยนะคะ รู้ผลเนี่ยก็น่าจะวันทำการเนาะค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากค่ะตัวนี้ Vellfire 2.4 ปี 2014 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 78,000 โลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูรอบคันเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ
เริ่มจากยางเลยค่ะ นี่เดี๋ยวให้กล้องแพนตรงยางเลยนะคะ
ยางปีใหม่
เป็น ยางปี 17 ค่ะ โยโกฮาม่า
ค่ะ
โอ้โห ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะคันนี้
เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานเลยนะคะ ขับออกไปไม่ต้องซ่อม
ใช่
นะคะ เพราะว่าเราดูแลให้ตั้งแต่ส่งมอบรถนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การซื้อเข้ามาด้วยค่ะ
ลูกค้าที่สอบถามนะคะ Vellfire Alphard นะคะ ตอนนี้มาแล้วนะคะ อย่าพลาดนะคะ ตอนนี้เรานำรถเข้ามานะ
มีคันเดียวในโชว์รูมเลยนะคะตอนนี้กับ
ใช่
Vellfire ที่หลายๆท่านถามหา Vellfire มาแล้วนะจ๊ะ เซ็นเซอร์ก็มีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ อยากเข้าไปดูข้างในแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูรอบคันก่อนค่ะ ดูความสวยของเขานะคะ
ค่ะ
ให้ดูรอบๆคันกันก่อน นี่ ของดีนะคะ
ต้องอดใจรอเหรอคะ
<laughs> ต้องอดใจรอกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ พรีเมียมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไฮ
คันนี้นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ และที่สำคัญประตูเปิดไฟฟ้าทั้ง2บานเลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่
กดค้างครับ กดอะไร ใช่ก็ได้
คันนี้นะคะ ออปชั่นเด่นๆเลยก่อนที่เราจะเข้าไปดูด้านในค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็เบาะคู่กลางเนี่ย เป็นเบาะมิกกี้เมาส์น่ารักน่ารักค่ะ แถมยังปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ส่วนด้านคนขับกับคนนั่งด้านหน้าเนี่ย ก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกัน 4 ตำแหน่งเลย แล้วก็มี memory ให้ด้วยถึง 3 จุดเลยนะคะ มี sunroof moonroof ด้วยค่ะคันนี้
โอ้โห เปิดรถโดยไม่ต้องใช้มือเลยนะคะ แค่
ค่ะ
กดนิดเดียวตรงรีโมทค่ะ นี่ด้านในก็จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ
เปิดค้างไว้
เดี๋ยวขอไปนั่งฝั่งโน้นได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราสตาร์ทรถก่อนนะคะ
นี่
ปุ่ม push start ค่ะ
ใช่ เรามาไล่ดูตรงแผงประตูนะคะ ก็จะมี memory ด้วยถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันเลยค่ะ นี่ จะมีในเฉพาะ Vellfire นะคะ รู้สึกเนาะจะเบาะแบบ memory นะคะ ให้ความสะดวกสบายนะคะ ไม่ใช่แค่คนผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังเท่านั้นนะคะ แต่คนขับก็โหนั่งสบายด้วยค่ะคันนี้ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยค่ะ นี่ อันนี้กล้องก็แพนนะคะ ก็จะมี Cruise Control นะคะ พวงมาลัย Multifunction ค่ะ แล้วก็ เลขไมล์ค่ะ เรามาดูกันที่เลขไมล์กันก่อนนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 78,000 โลค่ะ โอ้โห น้อยมากๆนะคะ ได้ปีใหม่ด้วยนะคะ ปี 14 ค่ะ รถปี 14 วิ่งเพียง 78,000 โลนะคะ น้อยมากๆค่ะ นี่ ด้านคอนโซลกลางก็จะมีให้ความบันเทิงนะคะ
จอเนี่ยมีทั้งด้าน
เป็นของ Pioneer
หน้าและด้านหลังเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันก่อนค่ะ พี่แอมสบายมากๆเลยค่ะ
เฮ้ย รู้สึกแบบว่าเหมือนเป็นคุณหนูนะต้องขอโทษด้วยนะคะที่อยากให้เห็นจริงๆค่ะว่ามันใช้ทำหน้าที่อะไรนะคะ อันนี้ก็คือที่รอง เท้าของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าสบายมากๆเลยค่ะ นั่งไปเนี่ยโอ้โห รู้สึกว่าเหมือนเป็นคุณหนูเลยนะคะเนี่ย แล้วก็เบาะอันนี้นะคะยังปรับไฟฟ้าอีกนี่ ปรับได้จากตรงนี้เลยนี่ เอนหลังอยากจะนอนก็ได้อันนี้คือ เดี๋ยวปรับให้ดูว่าสามารถนอนได้จริงๆนะคะ คือสุดเลย
อ๋อเบาะ
อ๋อเบาะติดเบาะด้านหลังนะคะ
พับ เบาะด้านหลังเราพับเลย
เบาะด้านหลังแถว3สามารถพับได้นะคะ ขออนุญาตนะคะ เอาลงนิดนึง ถ้าสมมุติใครไม่อยากวางเท้านะคะ เราก็มีค่ะ นี่ที่วางน่องนะคะ ตรงนี้ นี่ สุดยอดไปเลยค่ะ สบายและพรีเมียมมากๆนะคะ ออปชันของเขานะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็มีจอนะคะ ที่เชื่อมต่อจากด้านหน้าเลย ถ้าเปิดด้านหน้าเนี่ย ด้านหลังก็จะติดเหมือนกันนะคะ มีซันรูฟมูนรูฟด้วยค่ะ เหมาะสำหรับที่จะเป็นรถครอบครัวมากๆแล้วค่ะ แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนเป็นคุณหนูมากๆเลยค่ะ รถเนี่ยดูพรีเมียมและแพงมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกฤษณานันท์นะคะ บอกสวยมากสอบถามมาละ ราคามากันแล้วนะคะ ราคาคันนี้ค่ะ ป้ายแดงอยู่ที่ 3,399,000 บาทนะคะ ที่แอดไมล์ขายถูกมากๆเลยนะคะ เราไปสำรวจในตลาดมาแล้วเนี่ยว่าน้องติ๊กมีดูปีอะไรมาบ้างแล้วนะคะ
ดูปี 15 ค่ะ ก็ขายเกือบเกือบ3 ล้านเหมือนกัน
โอ้โห แต่ของเราเนี่ยนะคะ เป็น full option เลย พรีเมียมมากๆ ขายอยู่ที่ราคา 2,190,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ดาวเพียง 220,000 เท่านั้น โอ้โห
ร้องว้าว
ดาวน้อยมากๆนะคะ และที่สำคัญรถสวยขนาดนี้เลขไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ กับบริการนะคะ แอดไมล์ที่จะมอบความพรีเมียมให้อีกด้วยก่อนส่งมอบรถนะคะ เบาะด้านหลังนี่ก็พับขึ้นมาได้นะคะ จริงๆแล้วเอาผาดพับได้ไหมคะช่างตั้ม ถ้าเป็นเบาะอย่างนี้เอาผาดพับได้เหมือนกันใช่ไหมคะ อ๋อโอเคค่ะ Vellfire ก็พับได้นะคะ ด้านหลังก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยลงไปดูนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้นะคะ
สีดำนี่สวยมากเลยนะคะเหมือนไม่ค่อยเห็นสีดำเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแต่ ด้านนอกสีขาวด้วย
เป็นเบาะสี ข้างในสีครีมอะไร
ข้างในสีครีมนะคะ แล้วก็แต่อันนี้ค่ะทั้งข้างนอกนะคะ ดำข้างในดำหลายๆท่านถามมาห้ามพลาดเลยคันนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ดูตรงจอนี้นะคะ ว่ามันจะเชื่อมกับด้านหน้าเลย ขอบพระคุณคุณกิตธนศักดิ์นะคะ บอกว่าสวยจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านไหนสนใจเรียนเชิญค่ะ Admire เปิดทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดนะคะ พรุ่งนี้เราก็เปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 5:30 เรียนเชิญเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ นี่สามารถเปิดซันรูฟตรงนี้ได้นะคะ ปรับอุณหภูมิแอร์ตรงนี้ได้ แอร์เนี่ยจะมีถึง 3 ตอนเลยข้างหน้าตรงกลางแล้วก็ข้างหลังนะคะ นี่ สามารถปรับระดับได้ด้วย และที่สำคัญสังเกตเห็นว่าตรงแอร์เนี่ยเขาเขียนว่า nanoe ซึ่งมันจะเป็นเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นค่ะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะช่วยกรองอากาศเสียหรือว่าฝุ่นนะคะต่างๆที่อยู่ในรถเนี่ยทำให้ อากาศในรถสดชื่นและที่สำคัญค่ะเทคโนโลยีเขาจะทำให้ผิวพรรณของเรานะคะ สวยนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นด้วยค่ะ สุดยอดมากๆเลย ที่เราเห็นเนี่ยจะมีตัว Harrier ที่เคยรีวิวไปแล้วว่ามันจะมี nanoe ตัวนี้ แล้วก็จะมี Vellfire คันนี้เลยนะคะ โอ้โห ดีงามมากๆเลย ออปชันเนี่ยต้องบอกว่า ดูดีพรีเมียมมากๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวตรงนี้ที่เบาะคนนั่งใช่ไหมคะ ก็สามารถปรับเอนมาได้
เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าจะสิ้นสุดตรงไหนนะคะ อันนี้คือสามารถโอ๊ยไม่ไหวแล้วง่วงมากเลยค่ะ คือคุณสามีขับคุณภรรยาบอกไม่ไหวแล้วค่ะ นอนกับลูกไปเลย
โอ้โห
<laughs> อันนี้คือนอนได้เลยจริงๆนะคะ
นอนราบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ หรือว่าเวลาจอดรถนะคะ พักรถสามารถนอนได้เลยนะ โอเค สุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงที่แอมนั่งอยู่ก็สามารถปรับเอนอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ
ตอนนี้รู้สึกว่าติ๊กจะถูกใจ
น้องติ๊กถูกใจอะไรคะ
ตรงคนนั่งมากคนตรงคนขับมาก
เป็นยังไงบ้างคะน้องติ๊ก
คือถูกใจสำหรับคนขาสั้นมากเลยค่ะ
ทำไมคะ
คือปรับได้สุดเลยค่ะคือผู้หญิงก็ขับได้ค่ะคันนี้
อ๋อ คือปรับระดับขึ้นมาได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่คือปรับได้แบบเยอะมากๆเลยค่ะ ชอบมากเลย
นั้นน้องติ๊กขับนะคะ เดี๋ยวพี่จะนั่งข้างหลังนะคะสวยๆตรงนี้
<laughs> ได้ค่ะ
คือนั่งอันเนี้ย
ถ้าได้คันนี้ก็ยอมเป็นคนขับรถนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
คือจริงๆอ่ะใช้ได้ทุกกิจกรรมเลยนะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนั่งนะคะ
<laughs>
หรือว่าไปกับที่บ้านนะ คือพอลงรถไปอ่ะ มันมีความแบบว่าดูดีอ่ะ ดูหรูหรา แต่เราไม่ต้องไปเสียเงินนะคะ ถึง 3 ล้านกว่าบาท เพราะ Admire มีมาให้แล้วค่ะ เราคัดสรรรถคุณภาพที่โครงสร้างตัวถังเดิมและเลขไมล์แท้มาให้คุณลูกค้าแล้วค่ะ ในราคาเพียง 2,190,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ดาวเพียง 220,000 เท่านั้นค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ เหมือนเป็นสวรรค์อยู่ในรถเลยค่ะ คือถ้าได้มานั่งตรงนี้จะบอกว่าพื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังกว้างขวางแล้ว ตรงนี้สามารถเดินไปด้านหลังได้ด้วย ตรงนี้นะคะ
ครับด้านหลัง
ก็จะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ
เป็นเปิดด้านหน้าได้ครับเป็นไฟฟ้า นี่สัญลักษณ์ Vellfire นะครับ เปิดออกแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูหลังไฟฟ้านะครับ
ถ้าสมมุติเราสตาร์ทรถอยู่อะค่ะ มันจะมีปุ่มควบคุมตรงด้านหน้าคนขับ ก็คือเปิดประตูสไลด์ทั้งซ้ายขวาได้แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้า แต่ถ้าเราอยู่นอกรถเราสามารถควบคุมจากรีโมทคอนโทรลได้เลย อยากให้กล้องนะคะแพนกล้องมาทางนี้ โอ้โห เป็นยังไงคะ
กว้างขวางมาก
สวยมากๆ แล้วคือพอเป็นสีดำแล้วเนี่ย การดูแลรักษาคือหนึ่งง่ายเลยนะคะ แล้วก็แต่อยากให้เห็นสภาพเบาะของเราเนี่ยคือยังสภาพดีอยู่ไม่มีรอยแตกรอยขาดรอยอะไรนะคะ อันนี้เราเพิ่งได้มาจากลูกค้าเลยนะคะ เมื่อช่วงบ่าย แต่ว่าช่วงบ่ายฝนตก เราเลยต้องรอนะคะ ให้ฝนหยุดตกด้วย ถ้านั่งไป4ท่านนะคะ พ่อแม่ลูกนะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยวางของเล่นลูกได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ คือดูดีมากๆเลยค่ะ หลายๆท่านอาจจะคิดเหมือนกันนะคะ ถ้าชอบคันนี้กดหัวใจมาให้หน่อยได้ไหมคะ กดหัวใจกันมาให้หน่อยนะคะ โห ขอบพระคุณค่ะ หัวใจเต็มเลยนะคะ คุณณัชพรสอบถามราคามาค่ะ คันนี้นะคะ Toyota Vellfire 2.4 เบาะ Mickey Mouse ปี 2014 ราคาอยู่ที่ 2,190,000 ค่ะ คุณณัชพร 2,190,000 บาทเท่านั้นค่ะ จากราคาป้ายแดง 3,399,000 เลยนะคะ ดาวน้อยค่ะ 220,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษเลย เริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจเรียนเชิญค่ะ โชว์รูมของเราไม่มีวันหยุดเลยค่ะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งนะคะ ตั้งอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์เยื้องโรงพยาบาลยันฮีระหว่างซอยจรัญ 89 ถึง 91 ค่ะ จุดสังเกตง่ายๆอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าบางอ้อเลยนะคะ ถ้ามาไม่ถูกหรืออยากสอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมก็โทรมาที่เบอร์ 087-509-7878 ค่ะ
ค่ะลูกค้าบอกว่า price again please
อ๋อ ราคานะคะ 2,190,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ยอดจัด
2,190,000 ค่ะ คันนี้นะคะจัดได้ 1.7 ล้านค่ะ ดาวเพียง 220,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณคุณศักดิ์ชัยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะต้องขอจบไลฟ์กันไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าอยากชมเต็มๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ขอให้เดินทางไปเที่ยวกับแม่ด้วยความสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันหยุดนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจบด้วยภาพปิดประตู
อ๋อได้เลยค่ะ
ไฟฟ้านะครับ
แถมแถมแถมเฮ้ย